คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆครับเป็นพุทธพจน์ที่อยู่ในธรรมบทนี่แหละครับน่าสนใจทีเดียวครับไปร่วมพูดคุยกันกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับตอนนี้อาจารย์ท่านอยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอาจารย์ครับพุทธพจน์หรือว่าคำพูดคำสอนขององค์พระศาสดานะครับที่อยู่ในธรรมบทเนี่ยนะครับมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ก็พูดต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะ
อืมครับ
สัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นสุดท้ายแล้วนะ
อืมครับ
สำหรับเรื่องราวแต่จริงๆแล้วมีเยอะอาจารย์ก็คัดมาเท่าที่ พอมีเวลาที่จะทำได้นะ
ครับ
วันนี้วรรคแรกเลยเนี่ยหรือบทหนึ่งสำคัญมากเลยด้วย
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐยิ่ง
อืม
ความรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง
ครับ
ความไว้วางใจการเป็นญาติอย่างยิ่ง
อืม
พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งมีสี่ยิ่ง
ครับ
ศรีชัยลองนึกถึงช้าๆนะ
ครับ
ทีละวรรคนะ
ฮะ
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ
อโลคยาปรมาลาภา
ยิ่งช่วงโควิดด้วยนะครับอาจารย์ครับยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ
เนี่ยเห็นไหม
อืมครับ
ถึงแม้มันไม่มีโควิดเนี่ยมันก็ ปกติเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาคู่กับมนุษย์เราอะ
ก็ไม่มีใครอยากเจอนะครับอาจารย์ครับ
มีใครไม่เคยมีโรคมั้งล่ะ
ไม่มีเลยนะครับอาจารย์
ยกเว้นโรคตับจาง
<laughs> อันนี้เป็นบ่อยนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
อืมครับ
เนี่ยคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยสั้นๆเนี่ยความไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภ
อืม
โรคเนี่ยถ้าไม่มีมันเป็นลาภบางคนก็ไม่เข้าใจอ่ะมันไม่ได้เงินไม่ได้ทองแต่ว่าไม่มีโรคมันก็เดินไปไหนมาไหนไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปหาหมอไง
ครับ อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาสมมติศรีชัย สมมติว่าพอมีอยู่มีกินแล้วเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ กับเรามีรายได้อีก5 เท่าตัวแต่ว่าโอ้โห นะต้องฟอกไตทุกอาทิตย์ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์เดี๋ยวดันขึ้นดันลง
ก็ไม่ไหวนะครับ
เดี๋ยว สมองเลือดในสมองเดินไม่ปกติเดี๋ยวก็ขาเจ็บหลังปวดเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็
สุขไหมล่ะ
แย่เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้น
อืม
อาจารย์เนี่ยอาจารย์ Lakkaew เนี่ยในชีวิตเนี่ยเห็นชัดเลย
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเต็มตัวไปตั้งแต่100 ปีจนยันเกษียณ ไม่รู้มาจากไหนกันอดีตชาติที่เราทำอะไรว่ามันมาลุมนะ
<chuckles> ครับ
ซ้ายขวาเป็นมาหมดแล้วอาจารย์ Lakkaew เนี่ยจบคอร์สมาเยอะแล้ว
<chuckles>
<laughs> ไมเกรนอย่าง20
ครับ
กว่าปีกระดูกทับเส้นประสาทเป็นโรคโอ้โหเราเป็นนักเรียนแล้ว ไม่รู้เป็นยังไงเขาก็หันมาทางนี้ก็บอกว่าถ้าไม่มาทางนี้มันจะไปเร็วขึ้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐเนี่ยผู้เจ้าพูดไว้อโรคยาปรมาลาภาเนี่ยไม่มีโรค
<chuckles>
เป็นความจริงเลยทุกวันนี้เรารู้ไหมเราเจ็บป่วยกันทั้งโลกเนี่ยมหาศาลนะ
ครับ
คือตัดโควิดไปซะคนมันก็ตายกันเยอะแยะอยู่แล้วแต่ละวันมะเร็งมะเสงมะเมียมะแม่ทุกวันนี้ก็เยอะใช่ไหม
ครับ
นะจะไข้หวัดหมูไข้หวัดแมวอะไรเดี๋ยวมากันเป็นแถวเลย มันเพราะอะไรก็เพราะว่าเราสั่งสมเชื้อโรคกันไว้เองอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ขยกขยะเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคใช่ไหม
ครับ
แล้วพอไอสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันไม่มีโรคอะไรทีนี้มนุษย์พอมนุษย์ไปสร้างก็สัตว์มันก็อมโรคเพราะสัตว์มันไม่มีโรงพยาบาลของมันนี่มนุษย์สร้างให้เท่านั้นแหละ
ครับ
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อืม
ต่อมาอีกบรรทัดหนึ่งพระพุทธเจ้าบอกรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่งอันนี้ก็คือภาษาธรรมะบอกสันโดษเป็นยอดทรัพย์ไง
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเงินทองเป็นยอดทรัพย์นะ
อืมครับ
ไม่ได้บอกว่า ดอลลาร์หรือเงินบาทหรือเงินหยวนเป็นยอดทรัพย์พระพุทธเจ้าบอกรู้จักพอเป็นยอดทรัพย์
<chuckles> อืม
หมายความว่าไงศรีชัยเนี่ยมีรายได้อาจจะวันละ300 500หรือวันละพันถ้าเราพอเราก็รวย
ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่พอจนทันทีเลย
ใช่เลยครับอาจารย์
เป็นเปรตทันทีเลยไม่พอกูอยากได้อีกอยากมันก็วิ่งไง
อื
นะ
ม
เพราะเปรตเนี่ยปากมันเล็กใช่ไหม
ครับ
แต่มันกินเยอะ <laughs> ท้องมันใหญ่
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่รู้จักพอไง เพราะฉะนั้นเวลาเขาอวยพรปีใหม่เนี่ยใครมาอวยพรอาจารย์จะบอกว่าพรปีใหม่มันก็มีตัวสองตัวรู้จักพอกับรู้จักรอ
อืม
ถ้าเรารู้จักพอแล้วมันอิ่มเอาศรีชัยเนี่ยทำงานไปเถอะร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกจนเกษียณ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มันมีอยู่มีกินมีความสุขว่าอาจารย์พิสูจน์ไปแล้วไงว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเวอร์เกินไปเราก็จะมีความสุขตามอัตภาพถ้ารู้จักกินรู้จักใช้นะ
อืมครับ
ถึงเศรษฐกิจมันจะยังไงก็แล้วแต่เราก็ปรับตัวเราเองไง
ครับ
เพราะฉะนั้นรู้จักพอเนี่ยเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนี่พระเจ้ากำหนดมาอย่างนี้ บางคนเงินเดือนเยอะกับเงินเดือนน้อยแน่ใจแล้วคนเงินเดือนเยอะจะมีความสุขมากกว่า
อืมก็ไม่เสมอไปนะครับอาจารย์
ไม่เสมอไปเอาคนเงินเดือนน้อยเขารู้จักพอไงเอาบางคนเนี่ยเขาได้แค่สมมุติเนี่ยที่รัฐบาลแจก 3,000 5,000 เขา happy ไปตั้งนานเนี่ยจริงว่า
อืมครับ
เขามีความสุข แต่บางคนเนี่ยได้วันละ 5,000 หรือได้วันละหมื่นก็ยังไม่สุขเลย
ครับ
เพราะพวกนี้มันอะไรมันมีความอยากอยู่ในหัวใจเยอะ
อืม
พอไม่รู้จักพอมันก็เหมือนกับเราขาดไงแต่ถ้ารู้จักพอเราอิ่มไง
ครับ อืม
เราอิ่มเรามีความสุขไงใช่ไหม
ใช่ครับ
พระเจ้าบอกรู้จักพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่งจำเอาไว้เลย
อืม
รู้จักพอมีเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่อดตายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อมาอีกบรรทัดหนึ่งพระเจ้าบอกความไว้วางใจกันเป็นญาติอย่างยิ่ง
อืม
ญาติเนี่ยแปลว่าผู้คุ้นเคย เพราะมันญาติก็มีญาติทางสายโลหิตใช่ไหม
ครับ
พี่น้องคานตามกันมาแล้วอะไรญาติธรรม
อื ม
ศรีชัยรู้จักอาจารย์ Lakkaew เนี่ยเป็นญาติธรรมก็คือญาติที่รู้จักกันไปมาหาสู่หรือ ทำงานร่วมกันเนี่ยก็เป็นผู้คุ้นเคย
ครับ
แล้วปกติเนี่ยญาติจริงๆมันต้องญาติคลานตามกันมาญาติทางสายเลือดจะรักกันมาก แต่ถ้าเกิดมันไม่รักกันไอ้ญาติที่เจอกันในที่ทำงานมันก็ดีกว่าใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้า พระพุทธเจ้าสรุปว่าไว้วางใจกันเป็นญาติความไว้วางใจเช่นสมมติว่าเราทำงานกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็โหเกิดความไว้วางใจเนี่ยให้ยืมเงินได้โดยรับรองว่าเพื่อนก็ต้องมาคืนยังไงก็ต้องมาคืนอันนี้เริ่มเป็นญาติแล้วใช่ไหม
อืมใช่ครับ
หรือบางทีเราเป็นญาติกันพี่น้องคานตามกันมาให้ยืมเงินเรายังไม่ค่อยกล้าให้ยืมเลยใช่ไหม
อืมครับ
บอกโอ้ยนี่มันจะมาคืนกูหรือเปล่าแล้วมันก็ไม่คืนจริงๆเพราะมันญาติกันไง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกความไว้วางใจกันเป็นญาติอย่างยิ่งอันนี้จริงเลย
ใช่ครับ
เราทำงานไปเราก็จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ไว้ใจกันไง
ครับ
อันนั้นคือญาตินะบางทีสนิทกว่าญาติในไส้เราอีกนะเพราะอะไรเพราะอดีตมันมีบุญมีกุศลร่วมกันมาไงใช่ไหม
อืม เคยทำร่วมกันมาใช่ครับ
เพราะฉะนั้นความไว้วางใจเป็นญาติเอาไปคิดสิ 2-3 ตัวเนี่ยไม่มีโรคเป็นลาภนี่จริง ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องไป
อืม
โอ้โหทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย รู้จักพอเป็นทรัพย์นี่อันนี้ว่าอาจารย์ว่าใหญ่สุดในชีวิตมนุษย์เราเลยนะ
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9จึงให้มีเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วเศรษฐกิจพอเพียงก็นี้แหละรู้จักประมาณรู้จักกินรู้จักใช้ที่พระเจ้าท่านว่าไว้เนี่ยอันเดียวกันแต่แหละ
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าพูดตรงๆไม่ได้รวยนะแต่ก็ไม่ได้จนเพราะเรามีอาหารตามฤดูกาลเพียบไหมโอ้โห
อืม ครับ เยอะเลยนะครับ
พืชผักผลไม้เนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมเยอะแยะไปหมดเลยอาหารการกินเราสมบูรณ์เราบริบูรณ์เพียงแต่เราบริหารทรัพยากรตรงนี้ให้ทั่วถึง
ใช่ครับ
อย่าให้คนอดอดอยากอยากให้คน ลุกขึ้นมาสู้เนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม
สุดท้ายเลยพระพุทธเจ้าทิ้งท้ายไว้ในประโยคนี้ว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขที่สุดในบรรดาสามสุขเนี่ย
ครับ
อันแรกไม่มีโรคก็เป็นลาภอันที่สองรู้จักพอก็เป็นทรัพย์ อันที่สามไว้วางใจก็เป็นญาติอย่างยิ่ง
อืม
สุดท้ายพระพุทธเจ้าบอกพระนิพพานเป็นสุข พระนิพพานก็จบแล้วเย็นแล้ว
ครับ
สงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องกลับมาเล่นเกมอีกแล้วเป็นพระอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว เนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งของพระพุทธเจ้าก็คือพระนิพพาน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในมนุษย์เนี่ย สี่แล้วอะไร 6-7 พันล้านคนหรืออะไรก็แล้วแต่ จะได้พระนิพพานสักกี่คนนะนับได้เลยนะ
<chuckles> น้อยนะฮะ <chuckles>
ยากมากเลยนะน้อยมาก
ครับ
น้อยมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละคำหรือว่าพระพุทธพจน์พุทธวจนะก็ดีหรือว่าสุภาษิตพุทธภาษิตก็ดีเนี่ย สั้นๆพวกนี้ถ้าเราเอามาเป็นหลัก ในการคิดในการน้อมนำไปดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะประเสริฐยิ่งกว่า เพชรยิ่งกว่าทองยิ่งกว่าทรัพย์สลิงคารทั้งหลายที่เรามีอยู่อีกนะ
อืมครับใช่ครับ
ผ่านไปแล้ว อีกวรรคหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุรุษผู้จากไปนาน เมื่อกลับมาจาก ภัยรัสถานโดยสวัสดี ญาติและมิตรสหายย่อมยินดีต้อนรับ บุญที่ทำไว้ในโลกนี้ย่อมต้อนรับผู้ที่จากไป เหมือนญาติที่รักมาจากที่ไกลฝูงชนย่อมเต็มใจต้อนรับอันนี้ดูยาวนิดนึงแต่จริงๆนะพระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบว่าเอาละ
อืม ครับ
บุรุษที่จากไปนานเมื่อกลับมาจากภัยราชสถานสวรรค์วิมานอะไรก็แล้วแต่โดยสวัสดี ญาติและมิตรก็ยินดีต้อนรับแหละ
ครับ
แล้วท่านก็วักไว้เปรียบเหมือนกับบุญที่เราทำไว้ในโลกนี้พระพุทธเจ้าบอกบุญเนี่ยจะมาต้อนรับ เหมือนกับญาติที่รอรับเรามาจากทางไกล
อืม
สมมติศรีวิชัยไปซาอุ
ครับ
ไปหากินซาอุสมมตินะ
ฮะ
ออกไปซะนานเลย3 ปีกลับมา
อืม
ญาติลูกเมียอะไรก็พ่อแม่พี่น้องรอใช่ไหม
ครับ
พอกลับมาจากซาอุได้เงินมาเยอะแยะก็เหมือนกันหลักการเดียวกันดีใจไหมดีใจ
อืมดีใจครับ
แต่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบตรงนี้เป็นบุญกุศล บุญที่เราทำไว้เนี่ย มันก็เหมือนกับมาจะมารอรับเราเหมือนกับญาติมารอรับเราหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่มาจากแดนไกลเขาก็จะมีความสุข
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะสรุปวรรคนี้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรทำบุญทำกุศลเอาไว้ แล้วบุญตรงนี้นะศรีชัยชาตินี้ไม่มีใครเห็นไม่มีนั่นแต่ถามหน่อยศรีชัยทำบุญแล้วเรามีความสุขไหม
มีความสุขนะครับอาจารย์
แล้วเราทำบาปเป็นไง
โอ้แล้วก็
มีความทุกข์ไหม
ทุกข์ใจเลยนะครับอาจารย์ครับอืม
มันมีความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไรจิตเรามันรับรู้ไง
ครับ
สมมติศรีชัยเนี่ยไปเอาเงินเข้ามา10 ล้านเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกในโลกนี้ศรีชัยรู้คนเดียว
อืม
แต่นอนหลับไหม
นอนไม่หลับนะครับ <chuckles>
เห็นไหมเห็นไหมนี่คือบาปที่มันเกิดขึ้นโดยเราบางคนไม่รู้ตัวไง
ครับ อืม
แต่ถ้าเราทำบุญไว้เนี่ยถึงแม้นายไม่เห็นไม่มีใครชมเชยไม่มีใครให้สองขั้นไม่มีใครมาแต่ใจเรารับรู้เรามีความสุขไหม
เราก็มันก็อยู่ที่ใจเราทั้งนั้นเลยนะฮะใช่ครับ
เพราะมันเป็นบุญไง นั่นแหละสิ่งที่ตอบแทนเลยเนี่ยได้เห็นชัดๆแต่ต่อมาถ้าศรีชัยทำไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆเหมือนน้ำหยดทีละหยดทีละหยดเต็มตุ่มได้ไหม
มันก็เต็มได้นะครับอาจารย์
เหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นบุญเนี่ยต้องทำตลอดจะ
อืม
ดีมากน้อยเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าดูถูกบุญว่าน้อยแล้วไม่ทำอย่าดูถูกบาปว่าน้อยแล้วค่อยทำเห็นไหม
ครับ ครับ
บาปเนี่ยพอนิดเดียวให้ทำหน้าไม่เป็นไรโกหกเจ้านายนิดเดียวโกหกเมียก็ไม่ได้
อืม
บุญก็เหมือนกันนิดๆหน่อยๆทำได้ต้องรีบทำ
ครับ
บุญจริงๆมันก็คืออะไรรู้ไหมเครื่องชะล้างฟอกจิตใจเรา ตีชัยต้องอาบน้ำไหมแต่ละวัน2
อืม
ครั้งอย่างน้อย
ใช่ครับ
เราอาบน้ำเพื่ออะไรทำให้ร่างกายเราสะอาด
ชำระล้างร่างกายนะครับ
บุญนี่ก็คือตัวฟอกจิตเราให้สะอาดเมื่อจิตสะอาดจิตมันใสจัดจิตมันไม่มีไอ้กิเลสตัณหา มาเกาะแล้วเราก็มีความสุขไง
อืม
ไม่ต้องไปวัดวาที่ไหนก็มีความสุขอยู่ที่บ้านไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานอะไรโอ้ได้เยอะเลยเดี๋ยวนี้พระต้องมาบิณฑบาตหน้าบ้านเราเราก็ใส่บาตรไปทุกวัน
ครับ
เห็นคนไม่มีจะกินก็แบ่งให้เขาเห็นหมามันอดโซก็ซื้อปลาซื้อกระดูกหมูให้มันกินซะบ้างแต่เราไม่ได้เดือดร้อนเราก็ทำไป นั่นแหละบุญบุญมันก็คือ3ประการคือทานศีลภาวนา
อืม
ทานนี่มีเงินก็ให้ไม่มีเงินก็อย่างอาจารย์ Lakkaew เนี่ยใช้วิธีพูดให้ความรู้คนเนี่ยก็เรียกธรรมทาน
อืมครับ
ศีลก็คือรักษาศีลห้าให้มันดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกเมียเขาไม่พูดปดไม่กินเหล้าแต่นี้เราก็มีศีลแล้วพอศีลบริสุทธิ์มันก็ได้บุญใช่ไหม
ครับ
ทานศีลภาวนาก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิซะบ้าง เอาธรรมะมาอ่านพวกนี้มันก็ได้บุญเนี่ยเราต้องทำบ่อยๆถึงแม้เรารับราชการอาจารย์ก็รับราชการเหมือนศิริชัย
ครับ
ระหว่างรับราชการเราทำบุญได้ไหมล่ะ
ก็ได้นะครับอาจารย์ครับ
แค่ศรีชัยมาตรงเวลากลับตรงเวลาแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อองค์กรนั่นก็ได้บุญแล้ว
อืมครับ
ขณะที่คนบางคนมาสายเป็นนิดลากิจประจำการงานชอบเลี่ยงอะไรพวกนี้อันนั้นได้บาป
อืม ครับ
เพราะคุณรับเงินเดือนของหลวงเต็มอ่ะ
อืม
เผลอเสาร์ที่ต้องทำงานด้วยนะเพราะเขาคิดเป็นเงินเดือนไม่ใช่เงินวันใช่ป่ะพอบอกอ้าววันเสาร์นี้มาทำงานครึ่งวันโอ๊ยทำไมต้องวันเสาร์อ้าวรับเงินหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
เวลาจ่ายเงินเดือนเนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนไม่ได้จ่ายเงินวัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นนี่ไงคือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ดีเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะ
ครับ
ต่อไปอีกสักบทหนึ่งเริ่มใกล้อวสานของชีวิตเข้าไปมากขึ้นแล้ว
<chuckles> ครับ
พระเจ้าบอกว่าบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลือง
อืม
ยมทูตกำลังเฝ้ารออยู่ เธอกำลังจะจากไปไกลแต่เสบียงเดินทางของเธอไม่มี
โอ้โฮครับ
โอ้โหเป็นไง
แย่เหมือนกัน <chuckles>
พี่ชายเข้าใจคำว่าเสบียงไหม
ก็คือบุญนี่แหละนะครับอาจารย์ครับไม่ได้ทำไว้เลยนะครับ
ใช่ บุญเมื่อศรีชัยจะไปต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยอยากจะนั่งชั้นหนึ่ง
อื ม
First Class หรือว่าจะเป็น Business Class ศรีชัยก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะ
ครับใช่ครับ
เพื่อจะได้ไปนั่ง ชั้นต้นๆดีๆมีไวน์กินมีอะไรต่ออะไรใช่ไหม
อืมครับ
เหมือนกันศรีชัยอยากจะไปสวรรค์ไปวิมานกลับมาเป็นมนุษย์ชั้นดีศรีชัยก็ต้องเตรียมทุนไว้เยอะๆเพื่อตีตั๋วไปสวรรค์ ไปชั้นพรหมไปอะไรก็แล้วแต่การที่เราสะสมนั้นไม่ใช่สะสมเงินสะสมเงินนี่นั่งเครื่องบินแต่สะสมบุญเนี่ยไปชั้นสูง
อืม ครับ
สู่สัมปรายภพก็เหมือนกับอะไรเวลาพ่อตายแม่ตายลูกก็บอกให้พ่อแม่ไปสัมปรายภพถ้าพ่อแม่ไม่ได้ทำบุญมายังไงเขาก็ไม่ได้ไป
<chuckles>
ตั๋วใครตั๋วมันนะ
ครับ
จำไว้นะเวลาขึ้นเครื่องเนี่ยศรีชัยก็ต้องศรีชัยภรรยาก็ภรรยาลูกก็ลูกจริงว่า
ใช่ครับของใครของมันนะครับ
มันจะไปตีตั๋วแทนกันไม่ได้
ครับ
บาปบุญคุณโทษนี่ก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าบอกบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลืองเนี่ยเป็นไงใบไม้เหลืองมันแสดงว่าใกล้จะร่วงแล้วใช่ไหม
แก่มากแล้วนะครับใกล้ร่วงจากต้นแล้วนะครับ
แก่มากแล้ว
<chuckles>
คือลมพัดแรงหรือเบามันก็ไปแล้ว
ครับ
บางคนเหลืองจนน้ำตาแล้วยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้กูแก่แล้วยังจะเห้ายังอยากจะไม่ทำบุญกุศลไว้อีกอยากจะคิดจะทำบาป
<chuckles> อืม ครับ
เพราะฉะนั้นบาปเนี่ยอย่าไปทำมันเลยเพราะมันมีแต่โทษ
อืม
มันสีชัยเวลากินน้ำนะน้ำเปล่าๆนะ
ครับ
แค่มดตกลงไปตายหรือไอ้แมงสาบตกไปตายสีชัยจะกินน้ำไหม
ก็ไม่แล้วนะครับอาจารย์
ก็เห็นแล้วยังล่ะเพราะฉะนั้นเราทำบาปมันก็เหมือนน้ำใสเนี่ยพอบาปมันก็ไปเอาตัวตะกรวดตัวอะไรใส่ไปเราก็กินไม่ได้
อืม อืม
เหมือนกันเนี่ยชีวิตเราเนี่ยเราก็เรื่องอะไรจะเอาพวกนี้มาปนเราเรื่องบาปใช่ไหม
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลืองยมทูตกำลังเข้ารออยู่ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วยมทูตท่านมาเชิญแล้วท่านโยมมาแล้ว
<chuckles> เออ <chuckles>
ทุกวันนี้ท่านโยมก็อยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นแหละ
ครับ
ถ้าเราพลาดพลั้งเมื่อไหร่ท่านก็เชิญไปเลยเห็นไหมขับรถปล่อยมือมอเตอร์ไซค์ท่านก็มาเชิญไป
ครับ
ขับรถแล้วกินเหล้าจะเป็นรถ10 ล้อหรือ4 ล้อท่านก็มาเชิญไป
ครับ
คือประมาทเมื่อไหร่ท่านยมก็มาแล้วพระเจ้ายังกำชับว่าเธอกำลังจะจากไปไกลน่ากลัวนะ
อืมใช่ครับ
ไม่ใช่ขึ้นเครื่องบินไปอเมริกาไปรอบโลก10 รอบก็ยังได้กลับนะ
<chuckles> ครับ
แต่พระพุทธเจ้าคำนี้เธอจะจากไปไกลเนี่ยไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเลยนะ เธอกำลังจะจากไปไกลแต่เสบียงเดินทางของเธอไม่มีเสียวไหม
อืม น่ากลัวนะครับอาจารย์
น่ากลัวและไอ้คำว่าจะจากไปไกลที่พระเจ้าว่าเนี่ยมันไม่จำกัดคนนะ
อื
ไม่จำเป็นต้องแก่นะ
ม ครับ
20 30ก็ไปที่ชอบที่ชอบได้นะ
<chuckles> ครับ
10 ขวบก็ไปได้นะ4 ขวบก็ไปได้นะ
ครับ
เกิดมาขวบเดียวก็ไปได้เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจเรื่องพวกนี้เด็ดขาด เธอกำลังจะจากไปแต่เสบียงเดินทางของเธอไม่มีเพราะฉะนั้นเราโตแล้วเนี่ยมีวุฒิภาวะพอสมควรแล้วเนี่ยเตรียมเสบียงไว้เลย
ครับ
สีชัยเป็นร้อยตรีร้อยโทก็เตรียมเสบียงไว้ เสบียงนี่ไม่ได้ไปเก็บเงินเก็บทอง ให้เงินให้ทองนี่แหละให้ไปทำบุญทำกุศลนี่แหละเป็นเสบียงที่เก็บไว้ส่วนที่เราเก็บในธนาคารเก็บในตู้เซฟไม่ใช่ของเรา
อืม ครับ
มันจะเป็นของเราจริงๆเมื่อเราผ่านพบไปแล้วก็คือ แบ่งปันให้กับผู้ที่ควรให้และควรจะแบ่งลงที่เนื้อนาบุญ
อืม
เนื้อนาบุญที่ดีที่สุดพระอรหันต์อาจจะหายากก็ไปพระอรหันต์ที่บ้านนั่นแหละ
ครับ
ให้ท่านบ้างท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ
อืม
นี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สั้นๆเราก็เอามาขยายจริงๆมันขยายได้เยอะยกตัวอย่างก็ได้เยอะ
ครับ
แต่ละเอาละเวลาเราสั้นๆเราก็อธิบายฟังนะสีใจก็ยังไม่แก่เหมือนใบไม้เหลืองเท่าไหร่
อืม ครับเริ่มเขียวแก่ๆ
แล้วทำบุญได้ไหมล่ะ
<chuckles> ต้องทำบุญได้แน่นอนนะครับอาจารย์ครับ
ถ้าไม่ได้เราไปที่ชอบที่ชอบจะมาเรียกหาอาจารย์ Lakkaew จะทำยังไงดีช่วยไม่ได้แล้วนะตอนนั้น
<chuckles> ครับ
อีกวรรคหนึ่ง
ครับ
วรรคทองนี้สำคัญพระพุทธเจ้าตรัสว่าสนิมเกิดแต่เหล็กจริงป่ะ
อืมใช่นะครับอาจารย์
กัดกินเหล็กฉันใดกรรมที่ตนทำไว้ย่อมนำเขาไปทุกขติฉันนั้น
อ๋อ
โอ้โห บรรทัดสองบรรทัดนี่แหละสีใจเอ้ย
อืม
อาจารย์เห็นว่าเวลาเราอ่านตรงนี้แล้วเราก็เข้าใจไง
ครับ
เข้าใจเลยว่าสนิมเกิดแต่เหล็กกัดกินเหล็กฉันใดสนิมเนี่ยมันกัดเหล็กให้กร่อนลงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถามว่าใครมากัดเหล็กให้มันกร่อนล่ะ
อืม
ก็ตัวเหล็กเองอะ
ใช่ๆใช่ครับสนิมเกาะเหล็กนะครับ
ใครทำให้สีชัยขึ้นสวรรค์หรือลงนรกอะ
ก็ตัวเราเองทั้งนั้นแหละนะครับอาจารย์
ตัวเราคนอื่นทำไม่ได้เลยนะ
ครับ
ไม่มีทางไม่มีใครทำคนอื่นยังเก่งสมมติว่าเขามายิงเราตายก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวคนนู้นเกี่ยวกับตัวเรา
อืม
ถ้าสีชัยทำบุญไว้โดนยิงตายมันก็ยังขึ้นสวรรค์อยู่
ครับ
เพราะเราไม่ได้ไปทำชั่วแต่ว่าอาจจะเป็นวิบากกรรมต่อกัน เพราะฉะนั้นสนิมเหล็กสนิมเกิดแต่เหล็กกัดกินเหล็กฉันใดกรรมที่ตนทำไว้ย่อมนำเขาไปสู่ทุคติคือสนิมเนี่ยมันสมมุติว่าเราเอาเหล็กไปตากฝนตากแดดสักพักเป็นไงเหล็กเริ่มสนิมเกาะแล้ว
อืม ก็สนิมมาแล้วใช่ครับ
พอเกาะหนักๆเข้าก็กร่อน กร่อนหนักๆเข้าก็จากเหล็กกล้าก็กลายเป็นเหล็กชั้นไม่ดี
อืม อืม
มนุษย์เราเกิดมาเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่มีกรรมอะไรเลยใช่ไหมทำดีมั่งไม่ดีบ้างผสมผสานแต่ถ้าทำชั่วเยอะๆมันกร่อนไหม กร่อน
ใช่ครับ
กร่อนเมื่อหนักเข้าไปไงกรรมที่เราทำไว้
ก็ขาดกันหักเลยนะครับ
หักไหม หักนั่นนะก็คือตาย
อืม
กรรมที่ตนทำไว้ย่อมนำเขาไปสู่ทุคติคำว่าทุคติก็คืออะไร ก็คือคตินี่แปลว่าที่ไป
ครับ
ทุคติแปลว่าไปในภพภูมิที่ไม่ดีเขาเรียกอบายภูมินั่นแหละ
ที่ไปที่เป็นทุกข์ อืม ครับ
ก็คือไปนรกเปรต
อืม
อสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉานภพภูมิไม่ดีอยากไปไหมล่ะ
ไม่นะครับอาจารย์ <chuckles>
เกิดเป็นหมาเป็นแมวอยากไหมล่ะโอ้โหแมวมันน่าอิจฉาเห็นหมามันนั่งรถเก๋งโอ้โหชูคออยากเป็นหมาไหมล่ะ
เออ ก็ไม่นะครับอาจารย์ครับ <chuckles>
มนุษย์เป็นภพภูมิที่ดีหมามันทำบุญทำกุศลมันจะสู้คนได้ยังไง
อืมครับ
แต่มนุษย์เนี่ยไม่ยอมทำแล้วไปอิจฉาสัตว์นกแก้วในกรงทอง ให้เองเป็นนกในกรงทองอ่ะไหมล่ะ
ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ก็มันเหมือนคนติดคุกอะศรีชัยลองติดคุกแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะส่งข้าวปลาอาหารสามมื้อกินเป็ดกินไก่อย่างดีเอาไหม
<chuckles> ก็ไม่ไหวนะครับก็แย่เหมือนกันนะครับอาจารย์
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
มนุษย์เนี่ยจะดีจะชั่วเนี่ยอยู่บ้านโทรมๆพังๆดีก็อยู่ตึกใหญ่ตามบ้านช่องแต่ไม่มีความสุข
อืม
อยู่เรือนพังยังดีกว่าเรือนอยู่คุกอ่ะเป็นศัพท์ที่เขาล้อเล่นกันใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มันมีความสุขไงเพราะฉะนั้นสนิมเกิดแต่เหล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดจากคนอื่นเกิดจากตัวเราทำเอง
อืม
ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดถ้าเราทำมันก็เกิดนะสนิมเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราทำกรรมดีมันก็ไปสู่สุคติถ้าทำกรรมชั่วมันก็ไปสู่ทุคติเป็นที่ไปอยู่แล้ว เนี่ยคำของพระพุทธเจ้าเป็นคำใหญ่ไม่ได้คำเล็กๆแต่เราเนี่ยเวลาอ่านผ่านนะในธรรมบทเรามักจะอ่านผ่านไปวันๆแต่นี้อาจารย์มองแล้วมันสะดุดแล้วมันน่าสนใจ
อืม
แล้วจริงๆนักปราชญ์โบราณเขาก็ร้อยเรียงกันมาสวยงามอยู่แล้ว
อืม
เรื่องจริงเขาก็จะมีตัวอย่างประกอบเยอะนะพระเจ้าท่านตรัสแล้วก็เล่าเรื่องนู้นนางจิญจมานวิกาเทวทัตหรือคนนู้นคนนี้เนี่ยเวลาอ่านไปแล้วมันก็จะเพลินใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เอามาทำมาประพฤติปฏิบัติเราจึงจะเรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชน
อืม
เป็นอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
ที่สามารถจะน้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ร่มเย็นเป็นสุขเมื่อเราร่มเย็นเป็นสุขสังคมมันก็ร่มเย็นเป็นสุขเองแหละ
อืมใช่ครับ
ความมั่นคงของชาติก็คือความมั่นคงของมนุษย์ถ้ามนุษย์มันมั่นคงมีกินมีอยู่มีใช้ไม่เจ็บไม่ป่วยอ่ะศรีชัยก็มั่นคงใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ครับ
ไม่ได้ไปคิดใหญ่โตเลยคิดพัฒนาตัวตนแต่ละคนให้มีจิตสำนึกมีฮิริโอตปะในการรักษาชีวิตนี่เท่านั้นแหละไม่ได้กระทบอะไรชาวบ้านเขาเราก็มีความสุขแล้วนะ
อืม ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นพุทธพจน์นะครับขององค์พระศาสดานะครับที่อยู่ในธรรมบทอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าเราถ้าเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยนอกจากจะสร้างมงคลชีวิตให้กับตัวเราเองแล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะสร้างสังคมนี้เนี่ยให้มีความสุขน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นสุขกันทั่วทุกคนเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตรี Lakkaew อมโรสถนะครับที่ร่วมพูดคุยแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดี